ขุดแหงๆที่เอาเสียมใหญ่พุ่นมาขุดนะลูกเสียมใหญ่แม่พุ่นน่ะ
มัน
เร็วๆมันสิได้โตเดียวนะในมือนี้น่ะที่บ่ได้กินจ้อยแล้วเจ้าน่ะ เอาเสียมแม่มาไหมเอามาเอามา
เสียงใหญ่แท้
เดี๋ยวตัวบักใหญ่อะ
อ่ะขุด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 ได้บ่เพิ่นจะขุดกระปูขุดได้ไหม
มันติดไอ้ต้นมันอะ
อืม โอ้ยก็ขุดสับสับสับทางต้นมันออกเลยเอามาแม่ขุดมา
ขุดไม่เป็นอาหมี
เออ โอ้ยแม่นี่
เขียดเขียด
เอาเขียดอุ้ยมีเขียดนำสุโตไหนมีเขียดอยู่สุโตเลย
เราเห็นตัวมันแล้ว
นั่นนั่นนี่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 
ไหน เอ้ ยตัวนั่นน่ะเนาะไอ้ตัวนั่นน่ะ
เออ นี่จ้าพี่น้องคะ
อ่าใส่ข้องค่ะ
เราก็ได้ทางเงินได้ทั้งปูแล้วก็ได้ทั้งเขียดไปอ้อมใส่กันค่ะแนวกินบ้านเฮาเด้อ
โอ้ ไม่ใช่รูปูรูเขียดนี่นะ
อ่ะเอาใส่นี่ บอกเอาลูกเขียดเอาเอาใส่น้ำกันนะเอาใส่นี่เขียดนะโอ้ยเขียดก็มีแต่ตัวใหญ่ๆนี่กระปูน้ำหืม
เออ ต้นใช่กัน
อ่ะ
เอารูเขียดเหรอ
ได้ยัง
เหรออาหมี
เออรูเขียดบอกอาหมี
เออมันมีบ่
เขียดบางทีบางภูก็จะมีเขียดบางภูก็บางภูก็มีปูเนาะ
มันอยู่น้ำกันก็มี
แต่บางนู้ทำตัวนี้นะ
เอาไม้มาเนี่ยดูค่ะ
ก็คือเลิกแค่อันนี้นะ
ไม้มา
อุ้ยเลิกขนาดเลยอันนี้
หมอหมอ
ตอนนั้นเอาไม้มาให้อามีเร็วเอาไม้มาดู
จิ้มจิ้ม
เออขอจุดแรงก่อนเจ้าย่างงูนี่
บัว
เพราะว่าเฮาย่านงูเขาต้องเอาไม้แง่น้ำใส่มึงดู
ไหนเข้าไปล้าง
แง่เข้าไปแง่เข้าไป
ไปมามีจะแย่ทำโอ้งูมันเบี้ยวนี่นะ
ดังก้องก้องๆอยู่น่ะ
บ่
บ่แม่นบ่
คนเลิกโทษ
เลิกโพดตัวใดเลิกกับบุขุดต่อเนาะเมื่อย
อาหมีแย่งไม้หนูไป
ใส่หายมึงอีกดู
ไม้เอา
อ่ะเดี๋ยวแม่ขุดเอง
ระวังเขียดด้วยนะอืม
ไหนหน้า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 
เมื่อกี้อีล่าน้อยขุดได้เขียดตัวบักไง
เหรอ
อืมตอนหนูขุดเมื่อกี้นี่ไงเขียด
มันออกมาเหรอ
เว้นตุ้มออกไปเลย
ว้ายอาหมีให้กระปูตัวน้อย
เนี่ยมันกับเขียดนะเขียดเต้นเอา
เออ นี่หนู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 
ฮะ
อุ้ยเขียดเขียดเขียด
เขียดเขียด
เขียดนี่
เขียดร้ายใช่ไหม
อืมอุ้ยได้เขียดเลย
เฮ้ยเจ้าจะเพิ่งจกได้เป็นงูนะ
ว้าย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 ไปแล้วอามีอามีไปมาว้ายไปมึงดูเอามาก่อนโอ้ยมึง
หักขากันหักขากัน
เดี๋ยวนี้อย่าเพิ่งไปหักมันเออ
โอ้เขียดร้าย
อ่า นี่
เขาเจ็บเบิด
กว่าที่คบได้ บางหูก็เป็นหูปู แต่บางหูก็เป็นหูเขียดเด้อค่ะ
ตะแนวตะแนวแนวแนว
นี่เฮามาหามื้อนี้เฮากาหาอยู่หากินนะคะพี่น้องค่ะได้ทั้งปูได้ทั้งเขียดมากินค่ะ วิถีชีวิตคนบ้านนอกบ้านนาอีสานบ้านสาวน้อยเด้อ
เขียด
นี่เขียดเด้อ
เอาไม้กับปูอัพใส่คอ
ฮะ อืม
เอ้ยมันจะไปนะ
อืม
ก้นก้น
ปนปนปน
ก้นใส่กับปูใช่ไหม
ได้โอเค เดี๋ยวตอนนี้สิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกรอบว่าเฮาซีขุดได้ปูได้เขียดหลายสำใดเนาะเดี๋ยวมาพ้อกันคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายเดี๋ยวขอขุดกระปูขุดเขียดซะก่อนจ้า ที่บ่ได้กินได้ <laughs> มันจีข้ามปะเดี๋ยวละบ๊ายบาย.
นี่นี่นี่นะนี่